มีคนยิงกัน
ฆ่าพ่อแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าคนไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยจอไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยใจค่ะจึงขาดความเป็นมนุษย์ทำงานตัวเป็นเกลียวจนไม่มีเวลาดูลูกจึงทำให้ตัวเด็กไม่ใช่คนตั้งแต่เกิดจนห้าขวบเจ็ดขวบใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เลี้ยงลูกมันก็จะสายเกินไปแล้วกำลังทำลายอนาคตลูกโดยไม่รู้ตัวลูกของคุณก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์อาชญากรวัยใส เนื่องจากดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ดิฉันมองเห็นว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วคุณพ่อคุณแม่ทำงานตัวเป็นเกลียวจนไม่มีเวลาดูลูกด้วยความตั้งใจดีที่อยากจะให้ลูกทันสมัยจะต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกได้ใช้เทคโนโลยีตั้งแต่เด็กโดยเข้าใจว่าให้เขาเรียนได้มากเท่าไหร่ดีเท่านั้นทันเพื่อนเท่านั้นให้เทคโนโลยีนี้ไปเด็กมันก็หยุดร้องไห้มีความสุขอยู่ได้นานแต่คือสิ่งไม่มีชีวิตมีผลร้ายกับตัวเด็ก
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเพราะเล่นโทรศัพท์มือถือนานเกิน
ทำให้สมองส่วนหน้าที่คิดแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้ทำงานเลยก็จะไม่มีการพัฒนาเลยกลายเป็นคนโง่ สอง ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมือในการเขียนอ่านต่างๆทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงจะเขียนหนังสือไม่ได้สมาธิสั้นไม่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์เลยโดยเฉพาะก่อนห้าขวบเจ็ดขวบนี้ยังไม่ถึงวัยที่เด็กควรจะใช้เทคโนโลยีเด็กต้องการพ่อแม่เด็กต้องการความเข้าใจเด็กต้องการความรักเครื่อง เอ ไอ เก่งแค่ไหนก็ไม่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลไม่มีความรู้สึกของความเป็นคนเพราะฉะนั้นเด็กจะขาดความรักความเข้าใจจากพ่อแม่ถ้าขาดเสียสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กลูกของคุณก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์อาชญากรวัยใส
มีคนยิงกันมึง
คลิปเหตุการณ์ตอนที่มี
ที่น่าตกใจคือเป็นเด็กอายุ สิบสี่
โอ้โหนี่ฮะ
ตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กอายุ
ปืนที่ใช้เป็นปืนเก้า
สิบสี่ ที่พารากอนเห็นได้ชัดว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมสนับสนุนให้ใช้เทคโนโลยีโดยไม่ได้ให้ความรักความอบอุ่นมาด้วยทำให้เด็กหมกมุ่นอยู่กับเครื่องไม่รู้ว่ายิงคนอื่นตายผิดหรือถูกหรือมีกลุ่มเด็กห้าคนที่ไปฆ่าคุณป้าบัวผันที่สระแก้วไม่มีเหตุผลไม่รู้จักกันแต่ไปฆ่าคุณป้าบัวผันตายแล้วก็มีตัวอย่างอย่างนี้อีกมากมายบ่อยมากขึ้น การเลี้ยงดูเด็กต้องเริ่มต้นด้วยความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่แล้วจึงจะส่งไปให้โรงเรียนพ่อแม่ไม่สามารถที่จะยกลูกให้กับโรงเรียนโดยที่ตัวเองไม่เลี้ยงลูกเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่โรงเรียนต่างประเทศเกาหลีไต้หวันจีนฝรั่งเศสสวีเดนเขาออกกฎหมายค่ะอาจจะห้าขวบเจ็ดขวบหรือเก้าขวบไม่ให้ใช้มือถือหรือไม่ให้ใช้เทคโนโลยีเลยแต่ของเรานี้ไม่มีห้ามดิฉันเป็นห่วง ลูกหลานของคนไทยเราไม่ต้องส่งเสริมเด็กเขาก็จะเรียนรู้อยู่แล้วเมื่อถึงวัยอันควรเมื่อไหร่เด็กก็จะขวนขวายเรียนรู้เองคุณพ่อคุณแม่ต้องแบ่งเวลาเลี้ยงลูกด้วยหัวใจให้ความเป็นมนุษย์กับลูกให้เด็กรู้จักชั่วดีมีเหตุมีผลเด็กจึงจะเป็นคนปกติและมีพัฒนาการที่เก่งเหมือนคอมพิวเตอร์แต่มีหัวใจของความเป็นคนเด็กที่จนไม่มีเครื่องเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็เจริญก้าวหน้าได้